สวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้เราพาทุกท่านนะครับ เดินทางมาขอโชคขอลาภนะครับ ขอเลขเด็ดนะครับ กับเจ้าแม่กระโปรงแดงนะครับ จากที่เมื่อก่อนนะครับ อยู่ที่นี่นะครับ เจ้าพ่อเจ้าแม่นี่ เจ้าแม่กระโปรงแดงนะครับ ถูกเลขหลายคนนะครับ จนได้จ้างหมอลงหมอลำนะครับ มาเล่นนะครับ วันนี้เราก็มากันนะครับ อ่าวันนี้มาขอโชคนะครับ มาพึ่งพาบุญบารมีนะครับ ขอกันแบบง่ายๆนี่นะครับ หวังว่าเจ้าแม่จะให้โชคนะครับ วันนี้ผมได้นำนะครับนำน้ำมาถวายนะครับ น้ำแดงมาถวายท่านหนึ่งขวดนะครับ เจ้าแม่กระโปรงแดงนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่ามีผู้หญิงใส่ชุดสีแดงนะครับ ชอบไปยืนเรียกรถ อยู่ด้านหลังนะครับ อยู่ด้านหลังอยู่อยู่ด้านหน้าถนนฝั่งนู้นนะครับกลางค่ำกลางคืนนะครับ เมื่อก่อนนะครับ ตามตำนานที่เล่าขานกันมานะครับ หลายคนก็มาขอโชคนะครับ ดูสังเกตนะครับ ได้โชคจากเจ้าแม่นะครับ เจ้าแม่กระโปรงแดงนะครับ ส่วนมากแต่ว่าชื่อที่นี่เจ้าแม่นะครับ นี่โอ้โหสิบหกธันวา โอ้เลขสิบหกนี่ ออกไปแล้วนะครับ นี่ ลุงวันนี้มันจะออกอะไรหรือเปล่านี่ สองห้าหกสองหรือเปล่านี่สวยเจ้าแม่ ทิพยดานะครับ แต่อีกชื่อหนึ่งก็เรียกว่าเจ้าแม่กระโปรงแดงนะครับ ที่ชาวบ้านเรียกกันนะครับ วันนี้ก็หวังว่ามาพึ่งพาบุญบารมีท่านนะครับ หวังว่าวันนี้จะได้เลขเด็ดกลับไปนะครับ ผมใช้วิธีธูปเสียงทายนะครับ ใช้ธูปเสียงทายเลยนะครับ ธูปเสียงทายนะครับ มา ธูปเสียงทายนะครับ ตอนนี้ได้มีการจุดธูปเสียงทายไปแล้วนะครับ จุดธูปเสียงทายไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกันนะครับ ตัวที่หนึ่งจะเป็นตัวไหนนะครับ ตัวที่หนึ่งจะเป็นตัวไหน เจ้าแม่ให้แล้วนะครับสอง สองอะไรเนาะท่านผู้ชม เลขสอง สองจะมาหรือเปล่างวดนี้นะครับเน้นย้ำนะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ หวังว่าเจ้าแม่จะ ได้โชคนะครับ แต่แผ่ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาไหว้เจ้าแม่ได้นะครับ อยู่แถวจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แถวบุรีรัมย์ เจ้าแม่กระโปรงแดง ตัวแรกเจ้าแม่ให้สองมานะครับ เดี๋ยว เราไปดูภาพบรรยากาศด้านหลังกันนะครับ ใช้ธูปเสี่ยงทายเลยนะครับ ล่องรอยกับต้นไม้ก็มีคนมาขอนะครับ ทาแป้งนะครับ บางคนเขาบอกว่า มาถูมาทาแป้งนะครับ เอาก็มีนะครับอืม เมื่อก่อนกลางคืนผมก็มานะครับ วันนี้มากลางวันนะครับ วันนี้มากลางวัน ด้านหลังชุดสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ชุดเจ้าแม่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลย ชุดของท่านสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ สาธุเจ้าแม่ ลูกหลานมาพึ่งพาบุญบารมีนะครับ มาพึ่งพาบุญบารมีก็อย่าได้ทักอย่าได้ท้วงนะครับ อย่าได้ทักอย่าได้ท้วง นะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ท่านที่มาเนี่ยเน้นย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับสำหรับผมผมก็เชื่อนะครับ เชื่อในสิ่งที่ผมเห็นสิ่งที่ผมพบเจอนะครับ เชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่นะครับ ที่ผ่านมานะครับ เจ้าแม่ก็ให้ คนได้โชคกันเยอะนะครับ ได้โชคกันเยอะนะครับหวังว่ามาวันนี้นะครับ เจ้าแม่จะให้ลูกหลานนะครับ ให้โชคกับลูกหลานนะครับ กลับไปนะครับ ดูร่องรอยนะครับ ร่องรอยก็มี ขันดอกมงดอกไม้ยังมีเลยนะครับนี่ ขันดอกมงดอกไม้นี่ นี่ร่องรอยมีคนมาขอโชคกับท่านนะครับ เอา วันนี้เจ้าแม่จะให้เราสามตัวนี่แหละ สามตัวตรงๆเลยครับเจ้าแม่เอ้ยเจ้าแม่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองจะเป็นตัวไหนนะครับ ตัวที่สองจะเป็นตัวไหน ฮึบ <coughs> โอ้เลขมาอย่างนี้เนาะเลข อันนี้ผมเอาทูบที่นี่นะครับของทูบของเจ้าแม่นะครับทูบของเจ้าแม่จุดนะครับ มีทูบนะครับ สอง สองอะไรนะครับท่านผู้ชมสองอะไร ขอให้โดนๆขอให้ปังๆนะครับเจ้าแม่ วันนี้ลูกหลานตั้งใจมานะครับมาขอโชคนะครับ กับท่านนะครับ หากลูกหลานทำอะไรผิดพลาดไปหรือไม่ถูกไม่ควรก็จะได้ทักจะได้ท้วงนะครับ สองอะไรเนาะเจ้าแม่ให้สองอะไรเนาะ ตัวแรกน่าจะเป็นเลขสองนะครับ เลขติดกันลงมาอย่างนี้ ตัวที่สองจะเป็นเลขอะไรหนอ สองอะไรท่านผู้ชม สองสี่หรือเปล่า แต่ผมเคยมาขอท่านบางทีก็ได้ตรงๆเลยนะครับ สองอะไรเนาะเจ้าแม่ เจ้าแม่ให้ตรงๆเลยเถิดให้ตรงๆให้ปังๆให้เขาซาเขาลือให้ลูกหลานถูกรางวัลที่หนึ่งนะ ให้ถึงรางวัลใหญ่ไม่ต้องรางวัลที่หนึ่งนะครับรางวัลใหญ่ๆก็ได้เจ้าแม่ ลูกหลานจะทำบุญ มาหา ไปดูกันนะครับ ตัวที่สองนะครับตัวที่สอง สอง สี่นะครับ น่าจะสองสี่นะครับค่อยดูตัวที่สามจะเป็นอะไรนะครับ อืม คนขับรถผ่านไปผ่านมาก็บีบแตรนะครับ แต่ ความเคารพบูชาท่านนะครับ สองสี่นะครับท่านผู้ชมสองสี่เอาแล้วเอาแล้วงานนี้นะครับ งานนี้มีเฮนะครับงานนี้มีเฮ สองสี่โดนเลขดังซะด้วยนะครับจะซื้อได้ไหมเนาะงวดนี้ เดี๋ยวลุ้นตัวที่สามกันนะครับตัวที่สามกันจะเป็นตัวไหนนะครับ ตัวที่สองสองสี่นะครับไปดูตัวที่สามนะครับอันนี้เป็นธูปของเจ้าแม่นะครับธูปของเจ้าแม่ เอาธูปเจ้าแม่มาจุดเลยนะครับ ลมแรงมากนะครับวันนี้ เสียงลมนะครับ โอ้ลม ลมแรงมากนะครับ ลมแรงมากนะครับท่านผู้ชม เราไปดูตัวที่สามกันนะครับตัวที่สามจะเป็นตัวไหนนะครับ ตัวที่สามจะเป็นตัวไหนนะครับ สองสี่ อืม สองสี่อะไรเนาะ สองสี่ศูนย์หรือสองสี่เก้านะครับ สองสี่ศูนย์หรือสองสี่เก้าลุ้นกันนะครับท่านผู้ชม สองสี่ศูนย์หรือสองสี่เก้า อืม ศูนย์หรือเก้าหรือแปด อู้ยลมแรงลมมาแล้วนะครับลมมาโอ้โห อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ ลมลมลม นะครับ ตัวเลขมาลมมาเลยนะครับลมมาเลยสาธุเจ้าแม่ทิพยาดานะครับ โอ้ มาแล้วครับหนุนลม ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาเลยนะครับหนุนต้นมงต้นไม้นี่สั่นแบบ ฟลือเลยนะครับ โอ้ ท่านผู้ชม ไปดูตัวเลขกันนะครับโอ้ขนลุกขนลุกพูดแล้วขนลุกสาธุ โอ้ย สองสี่เก้านะครับท่านผู้ชม ขนลุกเลยผม อืม สองสี่เก้านะครับสองสี่เก้า สองเก้าเก้าสองนี่ เลขยอดกฐินด้วยนะครับนี่โอ้สาธุ ขอให้ตัวนี้มาเด็ดเถิดท่านคุณ เก้าสี่สี่เก้าก็ได้ อืมสองสี่เก้าแน่นอนแล้วนะครับสองสี่เก้าแน่นอนแล้ว ตัวเลขปุ๊บ ลมเงียบเลยนะครับลมเงียบเลย สองสี่เก้านะครับท่านผู้ชม สองสี่เก้าโอ้ สวยงามนะครับ สวยงามมากเลข สองสี่เก้านะครับ โอ้สองสี่เก้าสี่สองสองเก้านะครับใครชอบนะครับหรือจะตีลังกาเป็นหกสี่หกสองเอาก็ว่ากันไปนะครับ เน้นย้ำนะครับเป็นแนวทางนะครับแต่ว่าเก้าสี่นี่ผมซื้อแล้วนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับที่มาชมคลิปนี้นะครับ ก่อนจากกันไปก็บอกเจ้าแม่นะครับสองสี่เก้านะครับสองสี่เก้าถ้าใครชอบเลขนะครับสาธุเจ้าแม่ลูกหลานเดินทางมาพึ่งพาบุญบารมีวันนี้ก็ขอให้โดนโดนปังๆนะเพื่อสาธุสาธุสาธุ